สวัสดีครับ KSiracing ครับ แล้วผม Mekgarage ครับ วันนี้มาอยู่ที่ KSiracing นะครับผมมาติดตั้งชุด อินเตอร์ BRD นะครับ พร้อมชุด โบออฟวาล์ว ชุด kit เซ็ต เซ็ตใหญ่เลย ก็นี่นะครับ ชุดหนึ่งก็มีแผงอินเตอร์ ก็ ท่ออินเตอร์ 3 ท่อนนะครับ สีแดงหล่อๆ ท่อแอร์โฟร์ ครอบกรองครับผม BRD ให้มาเป็นกรองเปลือยนะครับผม แล้วก็ชุดท่อยาง ครบเซ็ตเลยชุดนี้หล่อๆเลยผม ถอด กันชนหน้าไว้แล้ว เดี๋ยวติดตั้งถ่ายตอนติดตั้งให้ชม ว่าจะหล่อแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับผม
เราไปเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ผมได้ทำการถอดกันชนมาเรียบร้อยครับ นี่ก็ตัวแผงอลูมิเนียมนะครับ หนากว่าของเดิมเยอะเลย มีขา2ขา ผมก็ได้ทำการเจาะรูยึดน็อตนะครับผม เพื่อความแข็งแรง2ฝั่งนะครับ ก็เริ่มติดตั้งกันได้เลยครับ ก็ยึดขา2ฝั่ง โอเค เดี๋ยวไปกันต่อเลยครับผม ก็ดูตัวแผงครับ สวยๆเลย อลูมิเนียมทั้งตัวแข็งแรง ระบายความร้อนได้ดีกว่าของเดิมแน่นอนครับผม งาน BRD หนาๆทนๆแข็งแรงกันไปเลย ติดตั้งจุดเดิมได้ทุกจุดเลยครับผม ก็ ต่อไปก็มาทำการถอดย้ายเซ็นเซอร์นะครับ จากท่อเดิมมาที่ ท่อใหม่ BRD นะครับ จะมีเซ็นเซอร์ 2 จุดถอดออกมา ก็ทำการประกอบไปได้เลย มีตัว โบออฟวาล์ว 1 ตัวครับผม นี่ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับชุดอินเตอร์ ผมติดตั้งแผงอินเตอร์เข้าไปแล้ว ท่ออินเตอร์ครับ ก็ กำลังจะหล่อละ เดี๋ยวรอชมกัน อันนี้ท่ออีกฝั่งนะครับ ก็ประกอบเข้าไป ขันเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม ก็อันนี้ฝั่ง หน้าลิ้นนะครับ ฝั่งโบออฟวาล์ว มี2ท่อน สวยๆเลยครับ สีแดงยังหล่อ ตรงรุ่นทุกจุดนะครับผม ไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้อง ตัดเจาะอะไรทั้งนั้นนะครับ ติดแทนที่เดิมได้เลย แค่รื้อของเก่าออกแล้วรื้อใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นกรองเปลือย ฝาครอบกรอง BRD อลูมิเนียม สวยๆนะครับ ยึดเดิมทุกจุด สวยงาม นี่ครับ แผงยึดคานหน้าได้เลย แค่เจาะรูเพิ่ม นี่ก็ฝั่งเทอร์โบ โอเค เดี๋ยว ทำการ เบิ้ลให้ดูว่าเสียงโบออฟวาล์วเพราะแค่ไหน เดี๋ยวไปฟังกันครับ
Quiere mi cama, quiero amarte, dulce niña. Dame tus besos, mírame a los ojos, dígame tu amor.